ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Goat Simulator Goat ที่ไม่ใช่ผี <laughs> Goat ที่แปลว่าแพ้ <laughs> เอ้า เห็นเกมนี้ มันลดราคาก็อ่า มีคนซื้อให้นะ ก็เลยเอามาเล่นดู เป็นเกมที่อ่าอยากได้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว เห็นพวกยูทูบเบอร์เขาเล่นกัน เราก็อยากจะลองเล่นมั่งอะเนาะเออเป็นกราฟิกอย่างเงี้ยแหละ เมื่อก่อนสนุกมาก เห็นแต่ละคนเล่น เราอยากลองเล่นดูไป What the เกมอะไร เข้าไปเลย เป็นเกมเกี่ยวกับแพะตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเราจำลองการเป็นแพะเนาะ นี่เป็นแพะในเล้า สวัสดีเพื่อน อะไร อะไร เสียงเจ้าหรือ โอ้โหกระดูก อะไรจำโอ้โหแค่จำก็ได้รางวัล อุ้ย อุ้ย ตัวอ่อน <laughs> คนตัวอ่อน โอ้ย เพื่อน หลับไปแล้ว เพื่อนตื่นขึ้นมาก่อน อุ้ย เลีย ไป ไปเพื่อนเพื่อนกันดีกว่า ไปสำรวจแมปกันดีกว่าว่ามีอะไรมั่ง อุ้ย โอ้โห แพ้อะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอ้าว คนเป็นอะไร อุ้ย <laughs> เมื่อกี้เขาลุกมาวิ่งนี่แล้วก็หายไป สงสัยไม่ได้กินข้าวมาเมื่อเช้า อ้าว เพื่อนยืนขึ้นเหมือนเดิมแล้ว โอเค อุ้ย โถเอ้ย พังหมด พังหมด พัง หอยเงยพังหมด อุ้ย บ้านใครเนี่ย ขออนุญาตเข้าบ้านนะครับ อุ้ย ลูกบอลแกะกะ เกะกะ นี้ด้วย เกะกะ เกะกะ บ้านใครก็ไม่รู้ อุ้ย สวัสดีครับ ขอกินข้าวด้วยได้ไหมครับ หิวข้าวครับ ตอนเช้าไม่ได้กินข้าวเลย มีอะไรเนี่ย มีแต่ผลไม้ กินผลไม้เป็นอาหารเหรอ แล้วข้าวอ่ะ หิวข้าว อุ้ยเพื่อน อันนี้ อันนี้ อ้าว ไปไหนแล้ว ฮัลโหล คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงหาย ไม่ช่างมัน บ้านนี้ก็กินแต่ผักนะ ไม่กินเนื้อเลย มันเซวิลัสสุดๆ อ้าว เพิ่งบอกไม่กินเนื้อ มีเนื้ออยู่ตรงนี้ ว่าเด้อ ไหนไหนไหนเนื้อวะเนี่ย อ้าว เนื้อเป็นก้อนใช่ อบก็ไม่อบ เอ้ย มีคนอยู่ สวัสดีครับ อุ้ย ขอโทษ มือเป็นไรอ่ะ เกาตูดอยู่อ่ะ อุ้ย อ้าวอุ้ย
Have mercy.
อะไรครับคุณ อะไร แล้วนอนอะไรตรงนี้ ไปนอนเตียง เดี๋ยวพาไปนอนเตียง ยังไง นี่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  นี่ห้องนอนไหนวะ อ่า นอน เอ้ยแล้วไหนวิ่งไปไหนนอนเอาเป็นไรอะ โอ้ยหวาดกลัวอย่ากลัวเลยเพื่อน เอา ตัวอ่อนเหลือเกิน ไปไปอย่าพาไปเที่ยวโอ้โหดูลิ้นแออเออลิ้นยาวเหลือเกินอุ้ย นี่ อ้าวเพื่อนช่างมันเลยกัน เกะกาอุ้ยระเบิดเอออุ้ยรถชน เขาเข็นรถกัน เดี๋ยวเราไปเอารถมาบ้างเนี่ยนี่เราก็มีรถเจ้านายเรามีรถ เอารถพันแล้วเดี๋ยวไปหารถคันใหม่แล้วแหละ คันใหม่คันใหม่ เขาแข่งรถกันเราก็ต้องนี่เอารถอันนี้แล้วกัน ชอบสีแดง สีแดงพอดี นี่รถมา ข้ามถนน นี่มันแพะอะไรวะเนี่ย แข็งแกร่ง แล้วมันไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยพังหมดพังมาแล้วเพื่อน ขอแข่งด้วยแข่งด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวรถคว่ำ แข่งด้วยครับแข่งด้วยครับ โอ้ย เย็ดแค่ ขอแข่งด้วยดิอย่าวางอุ้ย หวาด อืมเหมือนใจอ่ะ ขอแข่งด้วยไม่ได้ เล่นด้วย เล่นด้วยเออ ตาย เจ๊ไม่ยึด อ้าวเจ๊ร้องไห้เลย อย่าร้องเจ๊ อ้าว ใครกรีดอะไรอะฝั่งนู้นเปล่าคนนู้นเปล่าหรือคนที่เรากำลังพาไปด้วยอยู่เนี่ยอย่ากรีดอย่ากรีดอย่าพาไปเที่ยวเฮ้ยอะไรอะ ลุงลุงมายืนทำอะไรเนี่ยเอ้อะไรเนี่ย ทำไมบ่นอะไรอ้าวเป็นอะไรล่ะ เอือ ตัวอ่อน นี่คืออะไรเนี่ย ลัทธิเบคอนโอ้เบคอนว่ะ ใครเป็นลัทธิเบคอนมั่งเนี่ย ไม่สนละไปที่อื่นเนี่ย เฮ้ยนี่มัน อุ้ยติด ทำอะไรได้มั่งอุ้ยพัง โอ้พังหมดโอ้ my god โอ้โอ้พังหมด สถานที่ท่องเที่ยวโอ้ <laughs> ขอโทษก้อนหินไม่เอาไว้ไร้สาระไร้สาระ ไหนดูดิมีอะไรอีก มีอะไรมีอะไรอ่ะอุ้ยเอาไว้ด้วยแล้วกัน อุ้ยมีคนมาประท้วงอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ no pet food เกี่ยวกับอาหารเนี่ยแหละ อ่ะ ประท้วงอะไรกัน ออกไปเฮ้ย อะไรอ่ะ แพะทอง เย่อ๋อ มันมีให้เก็บอยู่รอบแบบอ่ะ <laughs> กรีดการ์ดกันใหญ่ ไม่ต้องกรีดครับ รู้ว่าสวยละ <laughs> มัน ขออีกรอบได้ไหมชอบอ่ะชอบ เดี๋ยวดิ แล้วก็วนกลับมาที่เดิม <laughs> เฮ้ย หนี หนีทำไม หนีทำไม ไอ้นี่เป็นไร ร้องไห้อะร้องไห้ ใครให้ร้อง อืม จักรยานใคร เจ๊เขาหนีมาแล้ว ทำไมเจ๊ไม่อุ้ย ขวาน ขวาน อยากได้ขวานน่ะ ฉันหยิบอะไรได้ ไม่เอา ไปละ เอ้า จะหยิบขวาน <laughs> หยิบขวานพังมาเลย นี่ ทำลายบ้าน เอ้า เจ๊ เป็นอะไร ตัวอ่อนกันเหลือเกิน เมืองนี้เขาเป็นอะไรกันเนี่ย โอ้ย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 กรีดการ์ดกันใหญ่ อุ้ยอะไรอ่ะ นาฬิกา นาฬิกา เก็บได้ไหม No เอาไว้งั้นแหละ ไปที่อื่นกันดีกว่า ที่นี่เขาไม่ต้อนรับเรา เป็นอะไรไม่รู้ตัวอ่อนกันเหลือเกิน บ้านหลังนี้เข้าได้ป่ะ เปิดประตูครับ เปิด เปิด เปิดไม่ได้ครับ ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ บ้านหลังนี้มันแข็งแกร่งเลยปะเอาขึ้นขึ้นขึ้น โอ้โห ปีนขึ้นได้ ไม่ช่างมาแล้วกัน นี่ไปเล่นสระน้ำกันดีกว่า สระน้ำนี่ไม่มีน้ำ อีจะเข้าสระน้ำ ดึงเทมเบอริน ดึง ดึง แค่เนี้ย ดึง สวัสดีครับ จะมาเล่นน้ำอ่ะ จะมาเล่นน้ำไปเล่นเป็นเพื่อนหน่อย เหงาจังเลย ฮะ ไม่มีเพื่อน ขึ้นไปด้วยกัน ทางขึ้นอยู่ไหน เพื่อน ไปเพื่อนเพื่อน หาทางเลื่อน ทางขึ้นกัน ไปด้วยกันเนี่ยแหละ งั้นเราขึ้นทางป่าดงดิบเนี่ยแหละ เราไม่รู้ อ่า นี่บันได ฉลาดจริงๆเลย ดึงดึงดึง ดึง เพื่อน เดี๋ยวเพื่อนไปทางนี้นะ เดี๋ยวเราไปทางโน้น เอ้ย ไปพร้อมกันเลยอะ ไปแล้ว เอ๊ะ ตึง สุดยอด ได้แล้วคะแนน นี่ เด้งดึงเลย ไม่มันเลยอะ ไม่มัน ไม่มันเลยอะ เอาเพื่อนร้องไห้ ไม่สนุกอะเพื่อน เดี๋ยวไปหาอะไรใหม่ๆเล่นดีกว่า ไปด้วยกัน เรามีกันและกัน หิวเปล่าเพื่อน เดี๋ยวพาไปซื้อของในมินิมาร์ท นี่มินิมาร์ทใช่ป่ะ เออ ใช่ไม่ใช่ อุ้ย กรีดอะไรกันวะ อุ้ยพังหมด กรีดอะไรเจ๊เจ๊เจ๊กรีดอะไร กรีดอะไรฮะ ชนเลย เพื่อนจะไปไหน ไปเป็นเพื่อนก่อน ซื้อของ สวัสดีครับ ใครกรีดอีก ใครกรีดอีก โอ้โห พนักงานเป็นอะไร เป็นอะไร พาเพื่อนมาซื้อของเนี่ย กรีดอยู่นั่นแหละ ผมชอบกิน อ้าว พัง <laughs> จะเอาโค้กครับ เอาโค้ก ไม่เอา ไม่เอา จะเอาโค้กครับ หยิบโค้ก หยิบโค้กมา เล่น เล่นมาเหนื่อยๆ ต้องกินอะไรซ่าๆ พนักงานครับ อย่าอู้ครับ คิดเงินให้ผมก่อนครับ เอ้ย เอามือเกาตูด ทำงี้ต่อหน้า ผมได้ยังไง เด็กดูเยอะ อ้าว ร้องไห้เลย ไม่ คุณทำอย่างนี้ไม่ได้ แล้วก็ขายของให้ผมก่อน อย่าเพิ่งงอน ขาย อ่ะ <laughs> เขา <laughs> ตัวอ่อนเหลือเกิน อุ๊ย ฮ่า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  อย่าเอาเพื่อนกัน
Standard goat.
อะไร อะไรเจ๊ อะไรเจ๊เอาเพื่อนมา
Have mercy.
เพื่อนผมมีคนเดียว เพื่อนครับ เพื่อนครับ ไม่ใช่กระป๋องโค้ก หยิบเพื่อน หยิบเพื่อน หยิบเพื่อนดิ หยิบมา เพื่อนไปกลับ กรีดเก่งกันยังนะ เอาเพื่อนไม่ออกมา ช่างเพื่อนแล้วกัน เพื่อนเจอสาวอย่างเงี้ยแหละ ติดสาวแล้ว ไหนดูดิ อุ้ย อุ้ย ระเบิด วัดเดอะแมว พังหมด ขอโทษครับ พังหมดเลย <laughs> ไอ้ ไอ้นั่นมันยืนตรง <laughs> ตรงแงวเลย อุ้ย ไปไม่ได้ คิดว่า คิดว่าจะรอดเหรอ อะไร อยากไปด้วยเหรอ เยี่ยมไป เฮ้ย ตรงนี้คือที่ไหน นายขับรถเป็นป่ะ อุ้ย ต้องขับแล้วนาย อุ้ย นายไฟไหม้ นายไฟไหม้ ตรงไหนมีน้ำ เพื่อนผมไฟไหม้ เพื่อน เพื่อนโดนไฟไหม้ครับ ไหม้ตูดแล้ว น้ำครับ อ่ะ ต้องการน้ำ อ๋อ ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องนะเพื่อน เราได้เพื่อนใหม่แล้ว ถึง โอ้ คอ คอออกอะ ตัวเราไม่ออก เอ้ย จะออกอ่ะ เออ ออกแล้ว วิตรงนี้ก่อสร้างอยู่เพื่อน ไปดูกัน เพื่อน ทำดีๆ <laughs> ทำอะไรเงี้ย โอ๊ยเกะกะเฮ้ยบังเพื่อนเฮ้ยเพื่อน เพื่อน เพื่อนโดนทับ ไป รอด้วยครับ รอด้วยใครมารอนะ ไหนดูดิ มีทางขึ้นตรงไหนมั่ง ไม่มีทางขึ้นเลยอะ ไหน ไม่มีอะไรเลย อุ๊ย มีตู้เกมด้วยเพื่อน เล่นเปล่า จะเล่นตู้เกม <laughs> อุ๊ย ขอโทษ ร้องไห้ทำไม <laughs> นี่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 เพื่อน ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า วิวสวย เชื่อ ไปดูวิว <laughs> ดู ดูมันดิ มันใช้คอยการเดินขึ้นไปข้างบน ไปเฝ้าพระเยซู อ่า ขึ้นมาแล้ว เป็นไงเพื่อน วิวสวยไหม อุ้ย มีใครเขามานั่งเหงาอยู่ตรงนี้ด้วย เป็นไรเพื่อน เอา <laughs> เป็น เป็นอะไร โอ้อยากจะบินเหรอ ไปเลย ไปเลย อ่า ไปทั้งคู่เลย ลาก่อย ลาก่อย ไหน แล้วจะลงทางนี้ยังไงอะ ลงออกทางนี้ป่ะ มันออกไม่ได้ จะลงไปทางโน้นน่ะ เว้ย มันต้องมีปุ่ม ปุ่ม ต้องไปให้ได้ครับ ปุ่ม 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 อะไรอะปุ่ม ไม่ อ้าย ตกแยะ กว่าจะขึ้นไม่ได้มันลำบากรู้ไหม ได้ ไม่ขึ้นก็ได้ ก็ได้ ไปหาทางขึ้นทางอื่น นี่อะไรเนี่ย เกะกะ อ้าว ทำลายไม่ได้อ่ะ อันเนี้ย ก็ไม่ได้เหมือนกัน โอ้ มีหลายอย่างที่เราทำลายไม่ได้เหมือนกันนะ เอ้ย มีรถด้วย ทำไมรถมาอยู่นี่วะ อุ้ย พังหมดเลย <laughs> จะขึ้นอ่ะ ทำ ทำบ้านยังไงไม่มีบันไดกันเนี่ย อุ้ย ที่นี่อะไรเนี่ย โอ้ย ลง ลงข้างล่างเฉยเลย ไม่ลง อุ้ย จะขึ้น ขึ้นครับ จะขึ้น ขึ้นยังไงล่ะทีนี้ อ่า ขึ้นทางนี้ อ้าว หล่นเลย ปึ๊บ นี่บันไดน่าจะอยู่ทางนี้ ขึ้นทางนี้ได้ป่ะ ขึ้นไม่ได้แค่ ไม่ได้ โอ้ บันไดก็ไม่มี อ้าว พังพังพังหมด โอ้โห โต๊ะโต๊ะพัง เกะกะ เกะกะเกะกะ <laughs> จะหาบนไดทางขึ้นแค่นี้ก็ไม่ได้ เอ๊ะช่างมันแล้วกัน มันใช่ป่ะ ไปดีกว่า มีอะไรตรงไหนอีกไหม อืม อุ๊ย ชนอะไรวะ <laughs> แค่เนี้ย ชน ชนแค่เนี้ยล้มละ อุ๊ย เรา เราเป็นแพ้ธรรมดาอ่ะ แพ้ธรรมดาที่แบบ เล่น เล่นเหมือนแพ้ทั่วไปเอา โถเดินเบาๆก็ได้ เดินเบา อย่าวิ่งดิ อย่าวิ่ง ค่อยๆเดิน จะขึ้นไปดูข้างบนว่ามีอะไร สวัสดีเพื่อน อุ๊ย นี่ไง เจออีกแล้ว เย้ ได้สามอันแล้ว ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น เฮ้ย ถึงแล้ว ตรงเมื่อกี้มีคนอยู่แล้ว เราอยู่ตรงนี้แหละเฮ้ย อุ๊ย What ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย อุ้ย เทพเจ้าอ่ะ เทพเจ้า มีเนื้อ มีอะไรด้วย อุ๊ย เขาเคารพเรา เขาเคารพเรา โอ้ย แพ้ปีศาจ อุ้ย อะไรวะ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ อุ๊ย กด R ไหนลองกด R อุ๊ย มีแพะหล่นลงมาเนี่ย สปอนแพ้ครับ ปึก โอ้ โอ้ อะไรก็ไม่รู้ ไปดีกว่า ขอเล่นรถด้วยไม่ได้ ไม่ต้องเล่นกัน ไม่ต้องเล่นกัน <laughs> ตายทำนี้เถอะ <laughs> ดูมันวิ่งดิ มันวิ่งแบบ <laughs> เต้นไปดู ไปไหนกัน ไปไหน
It hurts.
เยเธอร์ เอ้ย เราลอง ปึก เข้าเปล่า เข้าอ่ะ อืม อืม ทำอะไรไม่ได้อ่ะ มันหนาเกิน มันแข็งเกิน ไปอย่าไปหาดูนะ วิข้างล่างมีอะไรอ่ะ ลงครับลง วิเมื่อกี้มีแพ้ทอง ไม่ได้ดู ได้สามทับสามสิบ เฮ้ย มันติดอะไรเนี่ย มันติดอะไร ข้างล่างมีอะไร อ้าว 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 มองไม่เห็นอะไรเลย ขึ้นมายังไงเนี่ย อ่ะ ขึ้นมาแล้ว <laughs> เกาหัวเลยทีเดียว อะไรเนี่ยโอ้ยเสียงดังที่หายเลย ทำอะไรเนี่ยทำอะไรมันเสียงดัง ปิดปิด ไม่ได้ เรียนก็ไม่ได้ นี่นี่มันมีบันไดอยู่บันไดบันได เฮ้ย แพ้เราอ้วนขึ้นไหมวะ ขึ้นไม่ได้อะ รถก็ไม่ต้องใช้ <laughs> พังหมด พังหมดแค่แพ้ตัวเดียว อืมอันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้อันนี้ก็ออกไม่ได้ นี่อะไรอ่ะ มันคืออะไรไม่รู้อุ้ยเจอแยะ เนี่ย <laughs> อะไรก็ไม่รู้คุณ เอาไปด้วยอันนี้เปล่า ไปไหนอ่ะ อันนี้ อ่ะเอาไป นี่มัน อะไรเนี่ยอ๋อ อุ้ย เดี๋ยว ไปละไม่ไม่มีอะไรเลยเขาให้ทำอะไรก็ไม่รู้อุ้ย เขาทำอะไรกันอ่ะ บูชาอะไรบูชาอะไร อุ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรเพื่อนเราฮะทำอะไรเพื่อนเราฮะฮะทำอะไรเพื่อนเรา เพื่อนแป๊บนึงเดี๋ยวช่วย เอาเอาเพื่อนเรามาบูชายันได้ยังไง กี้ไม่ต้องมากี้ไม่ต้องไม่ต้องมากี้
Helvede i lorteland.
ไม่ต้องมากี้ร้อยร้อย ร้อยไม่ต้องมากี้ เอือ อ้าว เพื่อนทำไมทำเงี้ย หาหาเรื่องหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอฮะ <laughs> อ้าว อุ้ย อุ้ย ออกมาตรงนี้เลยอะออกนอกแมป เดี๋ยว จะเข้าแมป คอม อี กรีดอะไรกันนักหนา เหมือนที่บ้านไม่เคยกรีด เมื่อกี้นายทำเราอะทำเราเหรอทำเราเหรอ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอุตส่าห์มาช่วยไม่เคยเห็นคุณค่าร้องไห้แป๊บ
Aww.
ไปที่อื่นละ ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ อุ้ยทำไมคอเราเป็นงั้นนะ ข้างบนมีอะไรบ้างวะไม่มามีหรอกมั้งทำอะไรไม่ได้แหละ เจ้าของทำอะไรอะ ทำอะไรทำอะไร อืม เฮ้ย อ้าวพังหมดพังเสาฟองเสาไฟเขาประท้วงกันอีกแล้วอ่ะอย่าประท้วงไม่ได้ครับ <laughs> เหนื่อยใจจริงๆเลย <laughs> คนคนตาย <laughs> ขากระดิก เข้าไม่ได้ช่วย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  เอ้าเป็นอะไรกันเหมือนใจละกูเริ่มเหมือนเหมือนใจละ ไม่ต้องลุกแล้วไม่ต้องลุกแล้ว ไม่ต้องประท้วงแล้วไปกลับบ้านไปกลับบ้านไปให้หมดนี่ยังประท้วงอีกเขาไปกันหมดแล้ว นี่ด้วยไม่ต้องมายืนร้องไห้ไม่สงสารไม่สงสารนี่ ไม่สงสารนี่ก็ไม่สงสารไม่ประท้วงอีกไม่เข็ดหลาบ ยังยังยังจะมาประท้วงอีกเหมือนไส้อ่ะวิตรงนั้นเขามีปาร์ตี้อะนะนายตามมาทำไมเนี่ย ขอกินด้วยได้ไหมครับหิวครับหิว หิวครับบอกว่าหิวไม่ต้องครับ มันจะอิ่มไหมมันจะมันจะอิ่มไหมฮะมันจะอิ่มไหม ไม่ต้องกินกันแล้วไม่ต้องกิน โอ้ย เว้ยทำไมเราท้องอ้วนอย่างนั้นท้อง <laughs> นี่ก็ยังมายืนเต้นกันอีกยืนเต้นอีก วิพุว่ะ อ้าวกระป๋องไม่เอากระป๋องดิ อะไรอ่ะ <laughs> เจ้าพุ ทำอะไรได้อะพุ <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะ อะไร ไอ้ตรงนี้ขึ้นได้ เฮ้ย มันมีไฟอะไร ไฟเยอร์ไฟเยอร์
Aw.
อะไรอะ ไปไหน
Oh, God, help me.
นายคือตัวอะไรอะ อันนี้ อันนี้ อุ้ย ทำไมโลกมันเปลี่ยนไป โอ้ อะไรอะ เขาให้ทำอะไร เออตัวอ่อน เออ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  อุ้ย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 ปังเกิดอะไรขึ้นนะอุ้ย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  อุ้ย เออ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เอ้ย
Go just.
มี <laughs> มีเครื่องปิ้งขนมปังอยู่ข้างหลังเรามันทำอะไรได้วะ เมื่อกี้เขาให้กดอะไรนะ ช่างมันเลยกัน เอ้ยเจออีกแล้วได้หกทับสามสิบแล้ว เกิดขึ้น ขึ้นไปอีกขึ้นไปเรื่อยๆ ปึ๊บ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  เอ้ยทางโน้น ไปไม่ได้ อ้าวพังหมด อ้าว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 พังหมดเลย แล้วเครื่องปิ้งขนมปังมันทำอะไรได้วะเนี่ย อ้าวไปไหนไม่ได้เลย <laughs> เออ นอนตาย ติดแมปนอกแมปฉันอยู่นอกแมป อ๋อออกมาได้ละ โอ้โอ้โอ้พังพัง วิ่งครับวิ่งหนีครับวิ่งไม่รู้วิ่งหนีอะไรวิ่งไว้ก่อน ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย มันมีแหละแต่เรายังหาไม่เจอ เฮ้ยพังโอ้โหนี่เหล็ก แท่งเหล็กยังกระเด็น โอ้ยพังหมด อะไรวะเนี่ย อุ้ยพังพัง โอ้ยพังหมด เฮ้ยนั่นไงโอ้โห ไม่เจอได้ยังไงเจ็ดทับสามสิบแล้ว อ้าวพัง ตายห่า <laughs> ตาย อะไรอะ ใช้ไม่ได้อะอันนี้มีอะไรปะ อุ้ย อ๋อไว้ส่งของไม่ต้องส่งแล้ว พัสดุใครไม่ถึงบ้านเนี่ยแหละเจ้าแพะตัวนี้ทำลายหมดแล้วครับ <laughs> อืมอืม <laughs> เอ้า เฮ้ยทำไมมันกลับมาดูเรียบร้อยเหมือนเดิม หรือว่าคิดเอง ต้องลองทำลายหรือว่าเราไม่ได้ทำลายอะไรทำลาย ทำลาย อืมอืมอืม สีหกทำไม่ต้องทาไม่ต้องอะไรละ ไม่ต้องเสร็จละบ้านหลังนี้ เฮ้ย เพื่อนเรายังไม่ตาย ใช่เพื่อนเราปะวะ ไม่ใช่ว่ะ อุ้ย อ่ะ อ่ะอ่ะขอโทษ โอ้ยเกะกะจริงๆเลย เก็บของบ้างนะ อ้าวมันนี่มากน่าจะเจ๊งแล้ว อิ๋วเหรออิ๋ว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 เหรออิ๋วเหรอเข้าไปเลยกลับเข้าไปกลับเข้ากลับเข้าไปเลยไม่ต้องออกมาแล้ว เฮ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ยอุ้ยมันมีรูด้วยว่ะตอนนั้นเรากระโดดทำไมวะ อะไรวะน่ะไอ้คือตัวอะไร อุ้ย slow motion ร้องไห้ทำไม มา นายคือตัวอะไร ขนมปังพูดได้เหรอ ไปไปไปขนมปังพูดได้ ขนมปังขนมปัง เอ้ย วิ่ง เอื้อ โอ้ย เอาไปไหนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวตัวอ่อน <laughs> อะไรวะเนี่ย slow motion นะกด E อ้าว กด E อุ้ย อ้าว อุ้ย ใครเป็นอะไรอะ อ้าวขนมปังโดนย่างแล้ว ไม่เอาแล้วครับ จะปอนกั้นรถไว้ครับ ไม่ให้รถผ่านครับ กั้นไว้เลยลูก โอ้โอ้โอ้แหลกแล้ว <laughs> เริ่มแหลกแล้ว เริ่มแหลกแล้ว นี่ อยู่ในฝูง นี่ไม่ให้รถผ่านครับ รถทางไหนก็ห้ามผ่านครับ โอ้โห แหลก แหลกที่หมาย <laughs> frame rate frame rate ตก ไอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ชนไม่ใหญ่ดีเลย ไม่ชน โอ้โห ตัวเล็กทั้งนั้นเลยเว้ย อุ้ย อุ้ย พัง อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้อาหล่น เอาเอาเอาตัวอ่อนกันเลยเกิน เกมนี้ <laughs> โอ้คลิปยาวไว้เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามด้วยนะ คนที่มาดู เกมนี้เดี๋ยวใครอยากเล่นเดี๋ยวเราเอาลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะ ก็ไปกดซื้อเล่นได้ สนุกอยู่สนุกอยู่ Open World Open World Open World ไว้เจอกัน บ๊ายบาย